สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เอาละครับ ถึงเวลารีวิว dungeon ประจำสัปดาห์แล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นมีอะไรจะบอก <laughs> เจออัลฟาเล็กแล้ว เอ้ย เฮียอ้วนเจออัลฟาเล็กแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี้ยไปตบมามันหมาดเลยนะครับ แล้วก็บอกน้องในคลิปด้วยว่าพอตบเสร็จเดี๋ยวพี่ต้องละมารีวิว dungeon นะครับ นี่แหละก็มารีวิว dungeon นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ไปอัดคลิปของเฮียอ้วนต่อแล้วกัน โอเค ก่อนอื่นนะครับ มารีวิว dungeon กันก่อนเลย มา dungeon ใหม่นี้นะฮะ ไม่ใหม่สิ dungeon เก่าเนาะ dungeon เก่าเล่าใหม่นี้นะครับ หน้าปกนะครับ จะเป็นรูปของคุณดิโลใช่ไหมดิโลหรืองูก็ไม่รู้ เอาละเขาเคลมมาว่าเป็นระดับ hard นะครับ ของที่ drop ก็จะมี tech teleport นะครับผมมี tech sleeping pod มีธนูเหล็กนะครับ แล้วก็เป็น tech boost เนาะประมาณนี้เลยนะฮะไปใน dungeon กัน โชว์เขาให้ฮะ คือที่ hard นะครับ ดันเนี้ย พี่คิดว่าน่าจะ hard เพราะว่าจำนวนห้องที่จะต้องเจอนะครับ มันเยอะกว่าปกติ นั่นก็คือเจ็ดห้องนะฮะ เจ็ดห้องแล้วก็มีห้องโหดอยู่สองสามห้องอ่ะ ก็ไม่โหดมากนะครับ พี่ว่าน้องผ่านได้อยู่แล้วนะฮะ น้องพีพีเก่งกันทุกคนนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาเดี๋ยวก่อนนะดูอีกทีพี่อัดเปล่าวะ อัดอยู่นะมีความอัดหรือเปล่า อัดอยู่นะ เมื่อเข้ามาถึงนะครับ มา เอามาว่าเรื่องแผนที่กันก็ได้ ให้แผนที่ไปปิ้ง ถ้าดูจากแผนที่นะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บ เราเกิดอยู่ทางฝั่งซ้ายใช่ไหม เราจะมาลุยด้านซีกซ้ายล่างก่อนนะครับ ด้านซีกซ้ายล่างเพื่อไปเอาของ text random นะครับ แล้วต่อมาก็จะไปลุยด้านซีกขวาล่างนะครับ พอซีกขวาล่างจบก็วิ่งขึ้นไปด้านบนที่ไปเอากุญแจนะครับ อยู่ติ่งขวาบน จากนั้นก็วิ่งย้อนกลับไปที่จุดเกิดนะครับ แล้วค่อยวิ่งขึ้นไปด้านซ้ายบนนะครับ ลุยไปทางด้านขวา แล้วไปที่ห้องบอสนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ไป เออ ดูก่อนนะครับว่าจะจะเตรียมอะไรมาบ้างนะครับ ของที่เตรียมมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ชุดสำรองที่พี่เตรียมมาพี่จะพยายามไม่ใช้นะ ตอนนี้สำรองมาเฉยๆนะครับ จะพยายามให้จบในชุดเดียว ถึงแม้จะเจ็ดห้อง แล้วก็แปดห้องรวมห้องบอสก็ตามทีเถอะ เออ แล้วก็ยาตัวนี้นะครับ น้องหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ มันเป็นยาระเบิดพลังนะครับ แบบว่าจะบวกนู่นบวกนี่บวกนั่นบวก stack เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ข้อเสียคือทำให้เราเลือดลดรัวๆนั่นเอง พี่ก็เลยจะลองมาใช้คู่กับตัวนี้ ว่ายาเขียวเนี่ยเพิ่มเลือดชนิดพิเศษเนี่ย กับ Battle ทาทาเนี่ย ถ้าใช้คู่กันแล้ว มันจะเพิ่มเลือดให้หรือเปล่านะครับ เอาไว้ใช้กับห้องบอสแล้วกันเนาะ ถ้ามันไม่เน่าก่อนนะ เอาไปครับผม เมื่อเข้ามาปุ๊บก็ไปทางด้านนี้หรือเปล่า ถูกต้องไหม โอเค ถูกต้องครับผม ไปดูด้านซ้ายล่างนะครับ อ้อยมาถึงก็เจอน้ำเลยครับ อ่า น้ำมีพอแล้ว ไม่เติม <laughs> ลงดันมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีกำแพงขึ้นตั้งตรงไหนบ้างก็ไม่รู้อะ ลงมาปุ๊บ ไปครับที่ห้องแรก อาจจะต้องตัดระหว่างทางบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเหยียดเลยละ เพราะว่าเจอตัดหลายห้องนะครับ มาถูกทางไหมเนี่ย ไม่รู้แผนที่เลยกู ถูกว่ะ เออ ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทางนี้ฮะ อันนี้ฮะ นี่จะเป็นห้องแรกนะครับผม ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องจังเกิลน็อต บอสจะเป็นคุณเต่า พี่ขอใช้อะไรง่ายๆที่พี่ถนัดเลยละกัน ก็เป็นกระทะนั่นเอง อ่า มา ใครมีก็ก็ใช้นะครับ ใครไม่มีก็ไปรีหาได้ในกล่องกระสุน หรือจะซื้อเอาก็ได้นะครับ ซื้อครั้งหนึ่งมันก็อยู่ได้ตลอดเนาะ เป้ง อ่ะไป กระทะตีคุณเต่าให้สลบครับ แล้วก็วิ่งล่อคุณแองกิโลมามุมนึง แล้วก็วิ่งย้อนกลับไปตีคุณเต่า เออ ถ้ามีกระทะมันก็จะง่ายๆแบบนั้นเลยนะฮะ เพราะว่าแต่ละตัวในห้องนี้เลือดเยอะมากน้อง เลือดเป็นหมื่นกันทั้งหมดเลยนะ ทั้งบอสทั้งลูกน้อง บอสรู้สึกว่าจะสี่หมื่นหรือเปล่าคุณเต่าอ่ะ พี่ลืมกินยากินยาก่อน ยาวิ่งเร็ว ยาเพิ่ม damage อ่ะมา อย่าพยายามอย่าโดนตีนะครับเพราะตีแรงนะคุณแองกิโล มันวิ่งไม่ไม่เท่าเท่ากันเลยแบบตีตีคุณเต่าเลือดสามหมื่นแปดนะฮะ ฟันไปฟันไป มาแล้วเริ่มมาแล้วคุณแองกิโลเริ่มมาแล้ว คุณแองกิโลต้องใช้เป็นปืนนะครับจะไปบวกนะ สามหนึ่งปุ๊บโอเคตายหนีครับ มาคุณแองกิโล ยิงไหมฮะ ยิงไหมฮะ ก็ประมาณนี้น้องวิ่งไปมุมหนึ่งแล้วก็ยิงเนาะเพราะเขาวิ่งช้าอยู่แล้วนะครับ พี่มือแข็งหรือว่าเจมันไม่วิ่งมันรู้สึกพักหลังมา <laughs> มือแข็ง โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ไล่ยิงไปเรื่อยดีกว่าเอาละครับผมตัวสุดท้ายดอกสุดท้ายเปี้ยงให้ฮะ โอเคห้องนี้ยังไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราต้องวิ่งผ่านกำแพงตึ้มตั้มไปรู้สึกอยู่ตรงนี้ปะ อ่าตรงนี้ครับผม ให้เริ่มนับหลังจากจังหวะที่มันชะงักนะครับนับไปหนึ่งสองสามแล้ววิ่งจังหวะที่สี่ห้านะ อ่าไปดูคลิปพี่พีมาปีที่แล้วเหมือนเดิม ไม่รู้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่มีไม่เหมือนเดิมก็ตายนะครับเนี่ย อ่ารอมันชะงักก่อน ชะงักกึกอ่าชะงักกึกแหละ หนึ่งสอง สามไป เออเก่ง <laughs> เสียวเสียวมือแข็งอีก โอเคอยู่ข้างล่างนะฮะเหมือนก็ต้องผ่านจุดโดดนะครับ จุดโดดสะพานเลเซอร์นะฮะ ตรงนี้ นี่ไม่ต้องดูแผนที่เลยครับผมจำได้ อ้าวไม่ใช่เหรอ ตรงไหนเออตรงนี้ตรงนี้ เพื่อที่จะไปเอาของเทคลองนะครับของเทคสุ่ม กระโดดไปปุ๊บปุ๊บโอเคประมาณนี้ เอ้ยคุณเคลลี่ไม่มัด อ่ะมาครับผมปีกแมงปอต้องมาฮะจังหวะนี้ รอให้จังหวะด้านนู้นนะครับแผ่นแรกของด้านนู้นมาก่อนมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป ไปไป เฮ้ยมันไม่โดดเลยนี่วะ โอ้ยอายวะมันรอดได้ไงวะคือเมื่อกี้ไม่โดดเลยนะ เหมือนวิ่งมายังไงก็ไม่รู้อะ พักหลังมาเป็นอะไรว่ามือแข็งไปหมดอะ มือแข็งไปหมดเลยคนที่ไหนนะพูดเนอร์ขนาดนี้ มือแข็งไปหมดเลยนะครับผมคนกรุงเทพครับผม ผมมาคนเดียวครับพ่อไม่มาแม่ไม่มานะครับผมมาคนเดียวคนนั้น คืออยู่ไหนวะ ห้องไหนวะน่าจะไปห้องหนึ่งน้อง อ่าอันนี้น่าจะเป็นของเทครองหรือเปล่า โอเคน่าจะเป็นเทคทอสนะครับตัวนี้เขาว่าใช้ดีนะนี่ใช้แทนตู้เย็นได้เลยเพราะว่ามันช่วยรักษาอุณหภูมิของอาหารนะครับ ไป จริงๆแล้วมันก็คือเทคให้อาหารสัตว์อะรางอาหารสัตว์นะครับโอ้ยหุนหวยกับไอ้นี่จังเลยวะ โอเคครับผมไป เดี๋ยวเราไปเจอหน้าห้องของคุณ ดิโลนะครับผมคุณดิโลกับลิงน้อยเนาะพี่ไม่โดดอะ พี่ไม่ให้หนูน้องดูแล้วเดี๋ยวพี่เผื่อไปตายจุดโดด <laughs> ไปครับไปเจอกันเอาละครับผม โดนไอ้นั่นแทงสีสันสวยงามเลย ถึงห้องแล้วครับ ห้องคุณดิโลนะครับผมกับลิงน้อยถึงหรือยังวะเนี่ยนี่ห้องข้างหน้านี่นะครับพี่ก็ใช้เป็นกระทะเหมือนเดิมนะฮะ กระทะตัวนี้นะครับใช้ดีมากเลยแล้วพี่ก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว น้องก็ไปหาดูได้นะครับลองพิมพ์ดู เอส เค Iron เออ เอส เค Iron มามามาอะไรอะไรกันละฮะอะไรกันละฮะโดนครับปึ้งครับปึ้ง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 หลับไปฮะหมดยัง หมดแล้วใช่ไหม มาเป็นเวฟนะครับผมเวฟละสามตัวอ่ะฟันไปฮะ ปับปับ จะมีลิงหนึ่งดีโลสองนะฮะดีโลยักษ์ติดเทอร์โบด้วย อ่าฟันไหมครับลิงน้อยนี่ ไม่มีชิปนะครับลิงน้อยเนี่ยเนี่ยมันเปิดไม่ได้ปะอ่ะมันยังไม่ตายนี่หว่า อ๋อลิงสองเหรอเอาเอาซะลางหายจะดูเท่าไหร่ว่ามีชิปหรือเปล่า มาฮะมามาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอุ้ยหลบหลบปุ๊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 บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ยลิงสองลิงสองดีโลนี่แน่ หลบแบบนั้นล็อกหลบแบบนั้นล็อก มา คือถ้าจะใช้ดาบฟันเขาเลยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะน้องไม่มีกระทะก็ เดี๋ยวเพื่อไปรีแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยโมโหด่าให้พี่อีก เอออ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ตัดภาพเลยดีกว่าเนาะ เมื่อกี้นี้พี่พูดค้างไว้ว่าลิงมีชิปหรือเปล่ามาดูกันอ่ะมาดูกันครับ นี่นะฮะลิงน้อยไม่มีชิปนะครับโอเคเรียบร้อยสำหรับห้องนี้แล้วก็ไปห้องถัดไป จะเริ่มโหดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าห้องถัดไปเป็นห้องของคุณ คุณอัลโลสลัสเออ <laughs> นึกชื่อไม่ออกห้องนี้น้องแนะนำให้พี่บอกว่า ให้พี่ย่อฟันนะครับเดี๋ยวดูบัฟเจ๊จ่าแป๊บหนึ่ง โอเคยังพอได้อยู่นะครับให้พี่ย่อฟัน อ่ะย่อนะฮะแล้วก็ฟันเขาโอเคไปทำตามน้องนะครับ ดูเกาะแป๊บหนึ่ง ก็ยังไม่ยุบเลยนะฮะ สองสามห้องที่ผ่านมาสามพันสองห้องสองห้องเนาะเอามาครับ ห้องนี้ร้อนด้วยนะน้องนะ ยิ่งอยู่นานอุณหภูมิยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ยี่สิบสามองศานะครับเดี๋ยวรอดู มามาฟันฟันฟันอืมอืมอืมเดินหน้าเข้าไปใต้ขาเขาครับ ฟันฟันฟันอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ถึงว่ะฟันไม่ถึงอ่ะ ฟันไม่ถึงเลยอ่ะ ถึงไหมเนี่ย อืมอืมอืม อืมอืมอืม มันก็โดนตีเหมือนเดิมป่าวะ จะย่อจะยืนมันก็โดนตีเหมือนเดิมอ่ะพี่ไม่เอาละยืนนี่แหละยืนบวกนี่แหละมึงไวดิไวดิมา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  มา เลเวลสี่ร้อยห้าสิบนะครับน่าจับไปเล่นมากเลย มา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  เชื่อไหมว่าพี่เคยเอา แก๊งอันโลเนี่ยไปฆ่าไททันมาแล้วนะ เออน้องพี่ผู้ติดตามใหม่บางคนไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ว่าปัตตภีโหดขนาดไหนนะ เขาไม่เรียกว่าโหดหรอก เดี๋ยวก็บ้า มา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 อุ้ย มันมีเสานะครับมันเหมือนจะช่วยได้อยู่แต่มันช่วยไม่ได้นะครับ มันช่วยได้แป๊บๆอ่ะเออ เดี๋ยวพาไปดูเว็บที่สี่แล้วกัน มามาพอแล้วมาตายกันสักทีด้วยนานแล้วเดี๋ยวก็พังหมดจะใช้แค่ชุดเดียวเข้าใจปะ มาฮะอุ้ยเลือดลดเลือดลดกระจายเลือดลดรัวๆเลือดลดรัวๆ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ กูเจ๊เหนื่อยด้วยอ่ะ นี่เสาต้นนี้นะครับ ช่วยล็อกได้ตัวหนึ่งมั้ง มามามา มาเห็นไหมช่วยล็อกได้ปะไม่ได้วะ มันหลุดนี่หว่า จะตายจะตายปะจะตายปะเอาสิมาแลกกันแลกกันมาแลกกันมา ไม่ตายหรอกเว้ยไม่ตายหรอกเว้ยนี่เจ๊จ๋านะเว้ยเจ๊จ๋านะเว้ยมาเรียบร้อยไปครับ โอ้เหนื่อย อุณหภูมิเท่าไหร่ลืมดู อุณหภูมิลดก่อนที่จะดูนะครับเลยไม่รู้เลยว่าสูงสุดเท่าไหร่แล้วก็ หืม ก็ลดไปครึ่งหนึ่งอะน้อง แล้วเดี๋ยวต้องไปเจอห้องเมกะเทเรียมด้วยนะครับ เออดันเนี้ยมีสัตว์น่าสนใจหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแองกิโลมีจิงโจ้นะครับมีคุณอันโลแล้วก็เมกะเทเรียมนะครับเป็นเป็นดันที่เออสำหรับน้องที่ยังไม่มีตัวพวกเนี้ยก็น่าลงมาเอาชิปนะครับ ที่มันเลือดลดเพราะว่าตัวนี้หมดปะอ่าไม่หมดนี่หว่าก็ยังอยู่นี่หว่า แสดงว่ามันตีโหดจริงนะฮะเดี๋ยวทิ้งเนื้อแป๊บนึง ของเทคหลักอยู่หน้าห้องเมกะเทเรียมนะครับผมเมกะเทเรียมอ่ะดีอย่างหนึ่งที่มันมาสองตัวไงคือถ้ามาเยอะก็แย่หน่อยตัวนี้มาแค่สองตัวนะครับ พี่รำคาญจิงโจ้มากเลยวะ ทั้งจิงโจ้ทั้งเกเรมิมัสเลยอะ โอเค อันนี้เป็นของเทคหลักนะครับโพเขาให้ฮะ โอเคได้เป็นเทค teleport นะครับ ตัวนี้น้องๆอยากให้พี่รีวิว แต่ไม่รู้ดิซีรีส์จะจ่าพี่ว่าจะวางมือไปก่อนนะครับไว้รอซีซั่นสองแล้วกันเอาแกไว้ลง dungeon อย่างเดียวนะฮะ ห้องนี้ห้องเมกะเทเรียมนะครับ ก็จะเหลือไหมเนี่ย ลดไปแล้วครึ่งหนึ่งด้วยนะครับอ่ะกินยา เพิ่ม damage นะครับใครจะใช้เป็นปืนก็ได้นะ ยาวิ่งไม่ต้องกินหรอก มั้งเพราะว่าวิ่งหนีไม่ทันอยู่แล้ว เขาเป็นคุณเมกะเทเรียมใจดีนะครับ เขาไม่ตีเราก่อน อ่าเนี่ยเห็นไหม พี่ลองวิ่งหาบัคช่วยเนี่ยมันไม่มีบัคเสาช่วยเลย ต้นนี้มันก็มันก็รอดได้อยู่แล้วปะ ไม่มีบั๊กตัวไหนช่วยได้เลยอะ อ่ะลองดู ปึ๊บปืนหกนัด ใส่หัวไปก่อนเลย ปึ๊บ ปึ๊บเราต้องล่อมาทีละตัวปะอ๋อมันมาด้วยกันนี่หว่า มาด้วยกันเหรอมาด้วยกันเหรอมา ไอ้มาสองคน มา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  ไม่น่าจะยากอะไรไม่น่าจะยากอะไรเพราะว่ามีแค่สองตัวมีเว็บเดียวด้วยมั้งใช่ไหมใช่ไหมโอเคใช่ครับผม ชิปนะครับเอามางั้นแหละไม่จับหรอกเพราะเคยจับไปแล้ว ห้องคุณไม่เสลียมก็เป็นแค่ทางผ่านนะครับที่จะไปเอากุญแจในกุญแจอยู่ด้านมุมบนสุดเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ในแผนที่นะแล้วเดี๋ยวพี่วิ่งไปเอานะครับแล้วเราย้อนกลับไปเจอกันที่จุดเกิดเลยโอเคไป เมื่อกลับมาที่จุดเกิดนะครับเราก็จะไปลุยด้านบนเลยนะฮะไปกันเลย รู้สึกว่าถ้าไปทางนี้นะครับมันจะมีของพรีเมียมอยู่แต่ว่าต้องโดดสะพานเลเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ไปนะฮะเราจะไปด้านง่ายๆก็คือต้องเข้าห้องงูก่อนนั่นเอง งูนี่แบบเป็นสัตว์ที่แบบ <laughs> มันหยุ่ยวะ ดู buff แป๊บนึงว่า buff หมดยัง ยังไม่หมดนะครับ โอเคมา ห้องงูห้องงูก็มีค่าสลบนะครับแต่ว่าค่าสลบเขาจะขึ้นช้า แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องห้องร้อนนะครับเออต้องรีบรีบจัดการเนาะ มาดิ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 สวนบวกไปเลยครับบวกไปเลยฮะบวกไปเลยฮะกัดมาดิกัดมาดิไม่กลัวไม้กลัว ไม้เจ็บไม้เจ็บ งูมันกัดเบาอยู่แหละ อ่ะแต่ค่าสลบแบบติดทนนานนะครับ มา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 ฝันหางฝันหางหายไปเลย <laughs> ฝันยังไงร่างหายไปเลย อุ้ยร้อนอ่ะเหมือนมันจะร้อนอ่ะ อืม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  กินน้ำครับผมมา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  เว็บนี้เว็บที่สองนะครับมา อุ้ยหิวน้ำบ่อยอ่ะอุณหภูมิเท่าไหร่วะเนี่ย อุณหภูมิสี่สิบเอ็ดองศานะครับโอ้จิ๊บจิ๊บ ตอนที่แล้วเป็นร้อยองศาเคยมาแล้วนะฮะ โอเคมา อยู่ไหนวะห้องมันกว้างอ่ะ นี่แหละมันจะถ่วงเวลาให้เราตายเองนะฮะ มามาเวฟละสามตัวเหรอ หืมหืม ตัวก็ใหญ่เกิน มันงูอะไรวะอยากจะรู้ยังไงวะ น้องบอกพี่หน่อยว่ามันคืองูชื่อว่าอะไรนะครับเป็นงูดึกดำบรรพ์หรือเปล่าเป็นไดโนเสาร์ตัวหนึ่งหรือเปล่านะฮะ มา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  เอาข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีอนาคอนด้าหรือเปล่าวะ แต่ว่าสีสันมันเหมือนงูเหลือมเนาะ อุ๊ยหิวน้ำบ่อยมากน้องโอเคจบครับห้องนี้ ห้องของคุณงูนะครับ ในห้องเองไม่มีอะไรแต่จะมีทางที่จะไปเอาของพรีเมียมนะฮะ มันอยู่ทางไหนเอ่ย ปึ๊บหันหลัง ปึ๊บไปทางนี้ใช่ไหม โอเคไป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 อยู่อยู่ตรงนู้นนะฮะทางเข้าทางนี้หรือเปล่า อ่าใช่ครับผมไป จะต้องผ่านไอ้กับดักนี้นะฮะ กับดักขวานมันก็แรงพอสมควรนะดับกับกับดักขวานเนี่ย ไปครับ ดูดิค่าสลบยังขึ้นอยู่เลยอะ ค่าสลบมันติดทนนานเหลือเกิน ไปของพรีเมียมครับอยู่ด้านซ้ายบนสุดนะฮะ ชวบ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  ต้องผ่านขวานสองอันเลยน้อง ไม่เอาข้าไม่อยากโดน โดนแล้วไม่เท่ โอ้สามอันเลยเหรอ ผ่านหลายอันจังวะ สามอันเลยเหรอกระดาษขวานเยอะไปไหน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ประมาทจริงๆพี่ว่ายังไงก็ไม่โดนหรอกไอเนี่ยเนาะ อ่ะ โอเคครับผมผ่านสามรอบเลยกับดักขวาน ไป กล่องนี้นะของพรีเมียม โดดไปเอาเลยโชว์ จะไปยืมกล่องนั้นหน่อย เพื่อจะเท่โอ้โหอ่ะอีกแล้วอ่ะ ได้ <laughs> มาเป็นตัวนี้นะครับผมกระเบื้องปูพื้นแถมได้แบบครึ่งแผ่นด้วยอ่ะ <laughs> ได้ไม่เต็มแผ่น โอเคไปเจอห้องถัดไปฮะ เอาละครับตรงนี้นะครับจะเป็นจุดประตูนะครับหลังจากที่เราไปเอาของพรีเมียมกลับมา ก็เข้ามาในห้องงูผ่านประตูนี้ไปเลยโอเคไป หวานอีกแล้วโอ้กับดักเยอะ กับดักก็เยอะนะครับแล้วก็สัตว์ก็เยอะด้วยนะครับจำนวนห้องที่ต้องเจอน่ะ มันก็เลยเป็น hard ไงแต่โชคดีที่ว่าสัตว์แต่ละห้องอ่ะ มันไม่ได้ยากมากนะครับ เรายังพอผ่านกันได้ไง จุดเติมน้ำครับผม เติมไป เหมือนต้องผ่านจุดโดดนะครับไปของพรีเมียมอีกแล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือดันนี้นะครับมันจะมี ของพรีเมียมสี่กล่องเลยนะ ใช่ไหมสี่สี่กล่องนะครับเท่าที่ดูอ่ะ นั่นนะตรงนี้หรือเปล่า อ๋อเข้าไปตรงนี้ อ่ะเข้าไปตรงนี้ ไปครับ แล้วก็มีจุดโดดไปเอาของพรีเมียม โดดไปโดดกลับด้วยดิเอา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  ไอพิษนี่ก็แรงเหลือเกินยาหมดแล้วเดี๋ยวกินยาก่อน เออจะได้เพิ่มเลือดไปด้วยนะครับ ตรงไหนวะ ไปอีกซอยนึงนะครับผมเข้าซอยผิด อุ๊ยของประตูนี้เป็นประตูไงวะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่ารอมันชะงักนะครับพี่คิดว่าน่าจะเหมือนเดิม ชะงักแล้วก็นับหนึ่งสองสามไปจังหวะที่สี่ห้านะครับคิดว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวรอดูแป๊บนึง อ่ะชะงักแล้วน้องนับหนึ่งสอง สามไป โอเคครับเหมือนเดิมเลย รอมันชะงักก็นับหนึ่งสองสามจังหวะที่สี่ห้าวิ่งนะครับ อ่ะไปของพรีเมียมกันครับสองกล่อง อุ้ยลงไปเจ๊กินยาเพิ่ม speed หน่อยครับ แล้วก็ปีกแมงปอ อ่ามา เสี่ยงเลยไหม ไปละ ไม่ถึงว่าไม่ถึงว่าโอ้โชคดีมากเลยน้องเป็นไรวะวันนี้ไม่ top form เลย อ่าของพรีเมียมทั้งสองกล่องนะฮะใครมารีเอาก็ได้นะน้องนะ มารีของดีๆหน่อยนะครับพี่ได้มาเป็นเมื่อกี้ได้มาเป็นพรมของคุณหมาป่านะครับส่วนอันนี้ได้เป็นอะไร ได้มาเป็นลูกอมนะครับ ผมหมาป่ากับลูกอม อ่ะไปครับขากลับตายไหมเนี่ย ทำไมไม่ top form เลยวะกระโดดไม่ผ่านไม่พ้นในทีเดียวอะ ไปละ ปิ้วพ้นหน่อยพ้นหน่อยพ้นหน่อยโอ้ยไม่พ้นนั่นน่ะเมื่อกี้ เออ โอเคมาไปห้องถัดไปกันครับ ก็คือห้องนี้แล้วโอเคมา เหมือนเดิมครับผมกระทะเลยครับดันนี้ใช้กระทะเยอะหน่อยนะฮะ กระทะใช้คุณคาโปนะครับ ส่วนคุณซาโกก็ใช้เป็นปืนนะครับผม มาตีรอเลยคุณคาโปมาถึงเราก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะคุณซาโกแกช้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีรอแล้วตีรอแล้วมาดิมาดิ เปี้ยงเอามันไม่พุ่งวะ ปกติมันจะพุ่งไม่ใช่เหรอ คาโปมีตัวเดียวที่เหลือจะเป็นซาโกนะครับ ปืนครับจังหวะนี้มา ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมาอยู่นั่นแหละ อืมอืม อืมอุ้ยโดนว่ะ ถอยหลังเฉยไม่พอว่ะต้องยิงไกลๆแล้วก็วิ่งหนีนี่ว่ะ ไหนวะไหนวะไหนวะ เลือดก็ไม่เยอะนี่หว่าห้าพันกว่า เอาละปลอดภัยไว้ก่อนครับ safe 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 วิ่ง เงี้ยว มา ไม่ไกลไปวะ อืมอืมตายไปหนึ่ง โหเสียเวลามากเลยห้องนี้ เอ้า เอามันเป็นห้อง Juggernaut นี่ว่า โอ้ตายแล้ว ต้องฆ่าคุณ <laughs> คาโปก่อนนี่ว่าพี่ไม่ได้มองมาน้องโทษทีโทษที โอเคมันงั้นมันจะเกิดมาเรื่อยๆนะครับคุณซาโกอ่ะเราต้องฆ่าบอสก่อน โอเคบอสตายแล้ว ที่เหลือก็ซาโกครับ ลืมมองว่ามันสถานะอะไรนะครับห้องนี้ สรุปก็เป็นห้อง Juggernaut นะฮะ เอาละครับ เอาละฮะ เหลือพันหกตายไปเลยตายไปตัวนึงอยู่ไหน อืมเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคฮะ เรียบร้อยครบจบนะครับผมทุกห้องเลย ของพรีเมียมอีกหนึ่งกล่องนะฮะ พี่ไม่เอาแล้วพี่ขี้เกียจเอาแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่วงให้นะ มันต้องกระโดดสะพานเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินพี่ก็ไม่ได้อยากได้หรอกครับจริงๆไม่อยากได้หรอกไอ้กระเบื้องปูพื้นเนี่ย แล้วไปห้องบอสนี่แหละห้องบอสห้องนี้นะฮะ บอสดันนี้จะเป็นบอสกบนะครับถ้าเขาไม่เปลี่ยนนะ อ่าห้องบอสอยู่ข้างหน้าครับไปกัน <coughs> เสียงพี่อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับพี่เจ็บคอนิดนึงแล้วก็ มันเช้าไงเพิ่งตื่น อาการก็จะเป็นงงเงียงงเงียนิดนึง อ่ะเพื่อความไม่ประมาทนะครับพี่บอกว่าพี่จะใช้ชุดแค่ชุดเดียวนะครับที่เอามาเอามาสำรองเฉยๆเดี๋ยวจะลองดูว่าจะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวขอไป save แป๊บนึงแล้วกัน <laughs> เอาละครับผม พร้อมแล้วไปครับแล้วพี่บอกว่าพี่จะกินยา battle ทาทานะครับถั่วกับยาเพิ่มเลือดดูดิว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ ช่วยกันหรือเปล่านะครับพี่ว่าไม่ช่วยหรอก ดูดิช่วยไหม ลองดูนะครับเอามันมาแล้วมีดครับผมดาบฟันเลยฮะง่ายดีฮะ ฟันฟันฟัน มาฮะวิ่งไล่ฟันไปเลยครับผมไม่ต้องสนใจแมงปอนะฮะ เฮ้ยยา stamina ไม่ได้เอามานี่ว่างานงอกเลยเพราะว่า stamina จะไม่รีนะครับ อืมว่ะ เฮ้ยจะช้าเนี่ยอย่างงี้ ดันนี้ไม่มี stamina นะฮะระวังระวัง ฟัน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  เอาไงวะเนี่ย นี่ฟัน เจนี่ฟันอ๋อค้างอีกแล้วกู ค้างอีกแล้วกู อย่าเด้งนะ อืมค้างไม่ทุกคลิปนะเหลือหกหมื่นครับ ฟันไปฟันไปฟันไป ไล่ฟันไหมครับ เขาตีไม่แรงหรอก บอสกบอะแต่มันสร้างค่าสลบได้ไง แล้วมันก็วิ่งหนีอย่างเงี้ย <laughs> มันน่ารำคาญ เห็นไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไอชุดไอ้จ่านะครับ เหลือสิ่งนิดเดียวอะมันยังตีไม่แตกเลยเห็นปะมันตีตั้งหลายทีแล้ว stamina ไม่รีนะครับ จะหมดแล้ว stamina มา มา จะหนีไปไหนแล้ว มา มาฟันกัน ฟันกัน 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 ต้องยืนบนใบตองแบบนี้ มันน่าจะรีอยู่ เนี่ย นี่ ต้องยืนบนใบตองแบบนี้นะครับ แต่ก็รำคาญแมงปออีกเนี่ย แมงปอมันเกิดมาไม่สิ้นสุดนะครับ ถ้าเราไม่ฆ่าบอสอะ มา มา เออ ดีแล้วล่ะ มานี่ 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 มาใกล้ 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 เออ มานี่แหละ มานี่แหละ ไปครับ เฮ้ย ยา stamina ไม่ได้เอามา มา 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 เหลือเท่าไหร่วะ เหลือเท่าไหร่วะ อย่าหนีดิ ดักหน้ามัน ดักหน้ามัน มาทางนี้หรือเปล่า มา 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 เออ มา มาเจอทั้ง มาเจอกัน มาเจอกันทั้งหน้า อย่าหนี อย่าหนี สองหมื่น สองหมื่น หมื่นแปด นี่ ไปครับ จริงๆก็ไม่ต้องรีบก็ได้น้อง แต่ว่ามันรำคาญแมงปอว่ะ เวลาเรายืนนิ่งปุ๊บแมงปอจะมารุมทันทีนะครับ เหลือหมื่นหนึ่งโหหมื่นว่ะ ไปไม่ได้ว่ะ ไอ้แมงปอบ้า อย่ามายุ่งกับข้า อ่ะครับ อยู่ไหนวะ ไม่ได้มองเลย มา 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 แปดพัน หกพัน อีสามพันก็ตายตายไปดิ เหลือแค่สามพันเอง มา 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 โอเค เรียบร้อยครับผม ที่เหลือก็จัดการแมงปอนะครับ มา มาดิ มา มา แมงปอทั้งหลาย มา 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 นี่มัน drop ไปที่นี่ด้วยนะครับ เอาไปซ่อมปีกแมงปอได้ ตัวนี้นะฮะ จึ๊บ นี่ ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอายุหมดไวมากเลยน้อง มันเสียไวมาก พอกลับไปบ้านปุ๊บนะครับ ต้องรีบไปที่โต๊ะ smithy แล้วก็ไปซ่อมเลยนะครับ แล้วก็พอจบดันนะครับ น้องหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าออกดันยังไงพี่ มีคนถามอยู่ ถ้าไม่อยากรอเวลานะครับผม ก็นี่เลย แตะตรงมุมขวาบนเนี่ย ปุ๊บ มันจะบอกว่าคุณต้องการจะ teleport ออกจากจุดนี้ใช่ไหม แล้วก็ accept ครับ แล้วก็เลือกเตียงเกิดนะครับผม ไป เกิดกันที่เสาแดง อ๋อ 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 ก็สนุกดีนะดันนี้ แล้วก็มีสัตว์ที่น่าสนใจหลายตัวนะครับ อ่ะ อะไรวะเนี่ย มีหางเหรอ ดีโล ดีโลของพี่เราล่องหนนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ดีโลที่จับจากถ้ำลาวานะ เออ มันจะล่องหน สัตว์ทุกตัวแหละที่มันอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับ ถ้าเราจับมันในถ้ำอ่ะ มันจะล่องหนนะครับ ยกเว้นถ้ำเยติกับถ้ำพิษที่จับไม่ได้ เนาะ โอเค โอเคครับผม ก็จบกันไปสำหรับการรีวิว dungeon ประจำสัปดาห์นะครับ เออ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ